สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่ช่องหน้าเนาะวันนี้อ่าบ่าวนาก็ได้มา สวนจตุจักรเนาะเนาะ มาว่าสิมาธุระเนาะมาธุระ ก็เลยแบบว่าสิไปย่างรถไปย่างลิ้นอยู่ อ่าตลาดจตุจักรเนาะก็เป็นครั้งแรกของบ่าวนาเนาะที่มาเนาะ แต่วันนี้เฮาก็ มีไก่ <laughs> แค่นั้นเนาะ เอาสิไปย่างรถเนาะบรรยากาศแถว สวนจตุจักร บรรยากาศเป็นก็สิลมลมดีเนาะเนาะ สวนจตุจักรเฉลิมพระเกียรติ บรรยากาศก็สิประมาณเนาะคนก็สิหลายเนาะส่วนแต่ละส่วนแต่ละบ่อนของประเทศไทยเนาะ ก็ ในกรุงเทพเนี่ยก็สิมีหลายๆส่วนเนาะให้คนแบบ มาย่างออกกำลังกายมาย่างลิ้นจังซี่เนาะเนาะมาย่าง มานั่งพักผ่อนหย่อนใจเนาะเวลา วันวันที่ว่างเวียกว่างงานเนาะเช่นวันนี้เนาะ เมื่อที่วันหน้ามาถ่ายเนี่ยก็เป็น วันอ่าวันอาทิตย์เนาะ ตอนนี้เนาะเรากำลังสิย่างไปที่ ตลาดจตุจักรเนาะ บรรยากาศประมาณ เป็นครั้งแรกของบ่าวนาเนาะที่มาที่มา กูคนหลายนะแม่เนาะ อยู่แถวนี้คนหลายแฮง อยู่แถวนี้มันสิมีสวนรถไฟเนาะแต่ บ่สวนรถไฟใช่ มาเดี๋ยวโอกาสหน้าจะสิไปแล้วกันสวนรถไฟ อันนี้มาหาหยังหรอก ตลาดจตุจักรเนาะสิไปเบิ่ง นักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวอยู่ ประเทศไทยไปหาซื้อของเนาะ สวนจตุจักรนี่คนหลายนะแม่นเนาะ อืม มันก็สิเปื้อนในฝนมันตก คนหลายเนาะสวนจตุจักรนี่เนาะ เห็นต้นแรงๆคนแห่งมาหลายเนาะ บรรยากาศลมรื่นแห้งเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนจตุจักรนะ โอ้ โอ้แห่งคำเป็นคนมาลายพี่น้อง แห่งคำเป็นคนมาลายนั่นน่ะ เออเป็นครั้งแรกเขาบ่น่าได้สิมา สวนจตุจักร หอนาฬิกา มันเดินทางมาแต่ สถานีบางหว่าเนาะ มาต่อรถอยู่ที่สยาม <laughs> แล้วก็มาที่มอสิตเนาะ ถ้าไม่ได้ซีมาก็ง่ายๆเนาะ มาลงที่มอสิตก็ได้เนาะ หรือว่ามาลงที่ สวนจตุจักรกับ เอ็ม อาร์ ที เนาะ เอ็ม อาร์ ที สวนจตุจักรออกประตูหนึ่งประตูสองก็ได้เนาะ บรรยากาศประมาณ ร่มรื่นแห้งพี่น้อง เออต้นยังไงนี่วะ ตอนแรกๆบรรยากาศก็สิงามๆเนาะเนาะต้นไม้ก็สิแบบ เขียวขจี สวนสาธารณะก็สิมีถังขยะ บรรยากาศสวนจตุจักรก็สิเป็นประมาณนั้นเนาะ มื้อนี้ก็ บ่น่าสิพาทุกคนมาที่ตลาดจตุจักรเนาะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ เวลา เอ่อ สองโมงครึ่งเนาะ อืมรถลายแห้งเลยเนาะ อ๋อ โอ้ ยางไปนู่นแล้วก็ยางกลับ อ๋อ ตอนนี้มันน่าจะอยู่ที่สวนจตุจักรเนาะคนหลายแห้งเลยเนาะ ก็เป็นครั้งแรกนะที่ได้มาเนาะ บ่ได้มาจากเทื่อเลยนะพี่น้องบ่เคยได้มาจากเทื่อนี่เป็นครั้งแรกเนาะ พอคนหลายแห้งเลย
มีทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเนาะ ว่าจะเป็นยุโรปและเอเชียเนาะ แต่ส่วนหลายในตลาดจตุจักรนี่นะ เอ่อน่าเห็นแต่ส่วนมากสิเป็นแบบเกาหลีญี่ปุ่นจีนอิหยังประมาณนี้นะพี่น้อง ไต้หวันอิหยังประมาณนี้นะเต็มเลยเนาะอยู่ยาอยู่ยาอยู่เนาะ มีทาง ยุโรปและก็เอเชียเนาะบ่น่าก็เพิ่งมาครั้งแรกเด้อพี่น้องเอ้ยมาย่างเลาะแถวนี้เนาะเพิ่งมาครั้งแรก เป็นครั้งแรกของบ่น่าที่ได้มาย่างเลาะตลาดนัด จตุจักรจังซี่เนาะได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนามเนาะ มื้อนี้ก็เลยลองมาเองเนาะ ผู้ใดสิมาก็บ่ยากเด้อพี่น้องเด้อก็สามารถมา ได้ อ่าหลายแบบเนาะทางรถไฟฟ้าเนาะ มารถไฟฟ้าใต้ดินมาลงที่ตลาดนัดจตุจักร ก็ได้เนาะมาลงที่จตุจักรก็ได้แต่ว่า ง่ายที่สุดก็คือมาที่สถานีกำแพงเพชรเนาะออกมาก็สิเป็นสวน นั่นเลยแต่แต่บ่น่ามาบ่น่ามาตารถไฟฟ้า บี ที เอส หมอชิตเนาะ ลงมาที่หมอชิตก็ย่างมาก็ได้คือกันเนาะแต่มันก็สิไกลนิดนึงเนาะ แต่ถ้าลงแบบกำแพงเพชรจังซี่นะ ย่างลงมาปุ๊บก็สิเป็นตลาดเลยเนาะเนาะ ไปพี่น้องคนดูๆหลายๆเต็มไปหมดเลยเนาะ สุดยอดเลยบรรยากาศ อยู่ที่ตลาดนัด จตุจักร มาน่าก็สิว่าแต่สวนอย่างเดียวเลยเนาะ วันนี้ก็มีอ่าได้มีโอกาสเนาะมาย่างดินแถว จากตลาดจตุจักรเพราะว่ามานามาธุระเนาะ ก็เลยแวะลองมาแวะย่างเบิ่งว่าได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนามเนาะว่า คนอ่าของหลายขายหลายแต่ขายหลายดีด้วยเนาะมีแต่ของแบบ เอ่อแบบเป็นเสื้อผ้าจังซี่มันเป็นโซนเป็นโซนเนาะโซนนี้ก็แบบ ล็อกนี่เป็นเสื้อผ้าเป็นแบบ รองเท้าหยังมันนะของกินก็มีกันเนาะ เพิ่นก็สิจัดแบบทางย่างใหญ่อยู่ซี่เนาะแบบ ให้เฮาย่างเลาะซื้อ เลือกซื้อเลือกหาเนาะ ตลาดนัดจตุจักรนี่ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งเนาะที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนาะ ว่าอ่าที่บ่นาตอนบ่นาอยู่ประเทศลาวบ่นาก็ได้ยินแต่ชื่อนี่ฮะ เบิ่งโทรทัศน์เบิ่งหยังก็สิมีออกตลอดเนาะคำว่าตลาดนัดจตุจักรจังซี่นะ มื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาสัมผัสด้วยตัวเองก็ถือว่ามีของขายหลากหลายชนิดเนาะเนาะ ก็มีคนผู้คนมากมายหลายหลายหลากนำมาย่างไปย่างมาสุสาสุสานกันอยู่เนาะ
นี่น้อง คนดังคนดัง คนดัง TikTok ดาว TikTok <laughs> ดาว TikTok พี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่อ่า ตลาดนัดจตุจักรตรงนั้นเนาะ เนี่ยเป็นรถเก็บขยะ รถเก็บขยะประเทศเพิ่นเนาะ ไปแล้วไปแล้ว
ตลาดอันอันนั้นนะตลาดสัตว์เลี้ยง นะเอาอยู่ใส่วะ
รถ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  ตลาดตะเบียบใช่ไหมเนี่ย เคยมาจากเขื่อได้ดิก็ได้
อุ้ยตลาดตะเลี่ยงตลาดต้นไม้
เหรอ มันอยากจะเป็นล็อกเป็นล็อกเลยมั้ง
แม่น
มีล็อกอาจจะเป็นล็อกเสื้อผ้าเนาะ คนลายแห้งเลยพี่น้องเลย คนเต็มเลยเนาะ นี่เป็นวันอาทิตย์เนาะ เขาก็ชิยางไปเรื่อยๆ ของขายลายเลยเหรอพี่น้อง ของขายก็ลายคนก็ลาย คนลายพี่น้องตอนแรกๆคนลายน้อยยางไปเรื่อยๆนั่นเนาะ เออ คนลายเลยเนาะถึง จตุจักร ก็อย่างเดียว เออวันหน้าผมเคยมาจากเถื่อ เดี๋ยวยางไปเรื่อยๆ บรรยากาศ เออในงามคักบัดนี้เนาะ มีผัดอะไรเนาะพี่น้อง งามไม่เสียเลย โอ้พี่น้องยางยศเมื่อย คนเต็มคาราเบลเลย <laughs> อันนี้เก็บตังค์แล้วเหรอ เก็บตังค์แล้ว โอ้ งาม ย่างไว้ใกล้เลยนี่ เขาจะพากันย่างมาทางใดก็บ่ฮู้ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เขาจะว่าย่างไปทางใดก็บ่ฮู้ตอนนี้ย่างไปเรื่อยๆ
แม่น
<laughs>
อันนี้จะเอาใส่
เขาย่างดอกคือเขาสิกลับเขาก็เข้าไป Google Map แค่นั้นเองกลับบ้าน ตอนนี้เขาย่างไปเรื่อยๆก่อนย่างให้มันลง ปกติก็ลงอยู่แล้วแล้วนี่ โอ้ โอ้พี่น้องนักท่องเที่ยวหลายแห้งเลยแถวนี้เนาะบรรยากาศ คึกคืน แบบคึกคืนแห้งเนาะเนาะ คือประมาณว่าเป็นแบบเป็นซอยเป็นซอยเป็นโซนเป็นโซนเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่พี่แบบ
ตลาดนัดจตุจักร เขาต้องย่างย่างทะลุออกไปทางนั้นเนาะ มันในย่างสุดมาสินาสิมีแบบนี้เนาะ ฮะ เจ้ายังว่านี่
มีหลายตึกแต่แนวเขามาคือบ่เห็นเห็น
เขาย่างทะลุนี่มันน่าสิไปอีกบ่ที่ห้องนั่นเด้ เขาย่างทะลุนี่ ของขายหลากหลายแบบหลายอย่างเนาะ
ปลา
เอาก็ย่างมาที่เก่าเนาะเนาะ กลับผมมาที่เก่าเดี๋ยวกำลังสิกลับบ้าน กลับห้องย่างไปเรื่อยๆบรรยากาศตอนยังแรง ยิ่งค่ำยิ่งคนยิ่งมาหลายเนาะพี่น้อง นี่ก็ตลาดนัด จตุจักรเนาะ
ตอนนั้นก็สิเป็นสถานีอ่าหมอชิตเนาะเดี๋ยวเราจะกลับทาง อ่ารถ บี ที เอส แล้วกันเนาะก็ได้พาทุกคนมาชมบรรยากาศอ่าตลาดนัดจตุจักรเป็นที่เรียบร้อยเนาะเนาะถ้าบ่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนานาเด้อ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ